เดินทะลุออกข้างหน้าได้นะครับ
ตรงออกข้างหน้าตรงนู้นใช่ไหมพี่
ใช่ครับเดินทะลุออกข้างหน้า
ถ้าจะไป เอ็ม อาร์ ที นี้ต้องไปขึ้นตรงไหน
แต่ว่า
วิดีโอ วิดีโอ
โห
อยากกินผัดไทยผัดไทยท่าฉางอะยาย
โยนทำได้ไหม ซอสอ่ะ
ซอสก็เขามีขาย
เออเอานั้นเนี่ย แบบสำเร็จแต่เก็บได้นานไหม
ฮะนาน หรือจะเอาไปยังไงเขาไม่ให้เอาไป
ใช่
อืม
อ๋อ ของไอ้ชุมพร เออว่าน่ากินอยู่
อืม
เอาจ้ะ ทุเรียนหมอนทองป่าละอู ถ้านะจะไม่ผิดคิดว่าน่าจะเป็นของชุมพรหรือเปล่าไม่รู้นะ อันนี้ราคาเท่าไหร่นะ แปดร้อย
เจ็ดร้อยเก้าเก้า
ราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า เจ็ดร้อยกรัม
เจ็ดร้อยกรัม
ตกกรัมละร้อยหน่อยๆ
อืม
อ่า นี่เรามีกันสี่คนก็สี่เม็ดพอดีสี่คนเนาะ
ยังไม่มาใช่ไหมครับ ไปหาดใหญ่ยังไม่มา
ยังค่ะ ยังไม่เห็นรถเข้ามาเลย ซื้อข้าวห่อมากินจ้ะ บนรถไฟเนาะ นาได้มาเนี่ยเป็นข้าวผัดปู ของยายอ้วนก็ข้าวผัดปูเหมือนกัน อืม แล้วก็ให้เขาปูที่นอนให้เรียบร้อย <coughs> กะว่ากินเสร็จแล้วนอนได้เลย ถึงแล้วจะสุราษฎร์ธานีตีสามนะจริงๆรถมันต้องเข้าตีสองครึ่ง นี่มันตีสามแต่ก็ถึงแล้วละกัน
ฮะ
เอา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 
เอา
เอา อืมอืม อืม อืมเอาเอา
เฮงเฮงหนี
เอาเอา
เฮงเฮง เฮงเฮง
อะไร ดมตูดเนี่ยดมตูดเนี่ย
ไปเฮงเฮง
นั่นน่ะ
เฮงเฮงมา
เฮงเฮง มาเร็วมา
เฮงเฮงมา
มาเร็วมา
มาเร็ว เฮงเฮงมา
มาเร็วมีของเล่นมาให้เฮงเฮงเนาะ เฮงเฮงเนี่ยเขาชอบเล่นของเล่น อีกสองตัวไม่ค่อยเท่าไหร่นะก็เลยมีให้อันเดียว ดูเหมือนเขาจะชอบอยู่อันใหญ่โต เดี๋ยววันนี้ก็กัดคงจะขาดแล้วมั้ง เพราะฟันเขาแข็งแรงมาก หรือเปล่า เพราะตอนนี้ก็เริ่มแก่แล้วนะ สี่ปีแล้ว เริ่มไม่แข็งแรงแล้วไหมฟัน อืม อีกสองตัว เดี๋ยววันนี้นะว่าจะอาบน้ำให้เขานะ ด้วยว่าตัวอย่างเขอะเหนียวเชียวแหละ แล้วเปลี่ยนน้ำให้ด้วยฝนที่ทางใต้เนี่ยตกนะน้ำมันจะลงมาจากหลังคาก็เลยเป็นน้ำดำๆต้องเปลี่ยนทุกวัน
ไปทุ่งนา
อืม สั่งน้ำเต้าหู้กับขนมปังนึ่ง
นี่
กับปลาตั้งโกมากิน ของยายอ้วนนั่นก็น้ำขิง เขาคันคอเผื่อจะดีขึ้น มื้อเช้าจ้ะ สั่งเข้ามานะอันนี้เป็นเต้าหู้ทอดเอาเลยไม่ต้องรอ เต้าหู้ทอดกระทงทอง เอ่อ กุ้ง ชุบแป้งทอดใบเล็บครุฑ ข้าวเหนียวนะนี่ไปซื้อมาจากที่หน้าตลาดสำเภาทอง แล้วก็ไก่ทอด ไก่ทอดนาสาร ไก่ทอดทรงเครื่อง น่ากินเชียว แล้วก็ผลไม้นี่เข้ามาขายหน้าบ้านเมื่อกี้นี้ เอา อืม เอ้ย เอาเอา อืม อืม เอาเออ เออ เป็นไรอ่ะ เป็นไรอ่ะ ลักกี้ฮะ เฮงเฮง เฮงเฮง เฮงเฮงโดนปัดออกอยู่เรื่อยเลย หืม เฮงเฮงโดนปัดออกอยู่เรื่อยเลย ตัวขี้ฉาใหญ่มันชอบมาอยู่แค่แค่นี้ อืม ขี้หูขี้ตานี่เต็มขาหมดแล้วนี่ หืม ชอบให้จี ชอบให้ตีตูด เอาเอาพอยัง พอยัง หืม พอยัง ยังไม่พอ อืม ตัง เป็นยังไง ทำไมนอนพนันล่ะ ฮะ อันเป็นยังไง เป็นยังไงนั่นน่ะ ฮะ คือนอนพนันล่ะ ซูมซูมซูมเลยนะ อืม ลักกี้ ลักกี้อยู่โดดเดี่ยวเดียวดายอ่ะ เฮงเฮง เฮ้ย เฮ้ย มื้อเช้าจ้ะ ไม่มีแผ่ว ของน้าเองเนี่ยเกาเหลาเลือดหมูนะ แล้วก็กาแฟเย็น ขนมปังหน้าหมู อันนี้ซื้อมาไว้กินกลางวัน พลาดได้เลยนะข้าวเหนียวแกข้าวเหนียวดำหน้ากระหน้ามะพร้าวเนาะ อันนี้ข้าวเหนียวขาว
หน้าตาชี บอกเขาว่าหน้าตาชี
หน้าสังขยา ของหลานชายนี่ชุดอาหารเช้า ขนมจีบ ที่ทางใต้นะกินขนมจีบเขาจะมีซอสอันนี้ให้นะ แล้วกินกับผัก ของยายอ้วนนี่โจ๊กหมูใส่ไข่ เอ่อ อันนี้อะไร เอ่อ สาคูไส้หมูยังไม่ได้เปิดด้วยว่า
น้องนั้นเดี๋ยวขึ้นไปเอา กระดาษเช็ดชู่มาหน่อยลูก
ซื้อมาหลายอย่าง ก็เลยไม่ได้รู้ว่าตัวเองอาจจะกินกันได้มากน้อยแค่ไหนนะ ขนมครกแบบโบราณ คือไม่มีหน้า หน้า หน้าตาอะไรใดๆนะจ๊ะ แล้วก็จิ้ม จิ้มน้ำตาลนะนะชอบแบบนี้
กินน้ำตาล
แล้วก็ไก่ทอด ไม่แผ่วกันเลยจริงๆ มื้อเที่ยงจ้ะ แกงเนื้อ แกงนครเนาะ ไก่ทอดที่ซื้อมาเมื่อเช้า อืม ผัก มีหน่อเหลียงกับแตงกวากับนั่นแหละ แล้วก็ของยายอ้วนนี่เขากินขาหมูเนาะ อืม ไข่พะโล้ ยายอ้วนเขาไม่กินเนื้อก็เลยมีแกงปลาย่าง เอ่อ ใบมะขาม แกงใต้นี่แหละ อร่อยเลยแกงเนื้อของน้า
ไหนอะผักห่อเขา
ยายอ้วนเข้าไปข้างนอกมาก็ซื้อปิ๊กป๊อกมาให้
ติ๊กมันชอบ
อร่อย
ถามไปส่งไหนแล้ว
มาเมืองไทยเนาะ เอ็ม เค ต้องไม่พลาดเลย อืม เอาวะ